DM 1023 นะคะจาก My Doctormate นะคะเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับนะคะที่เป็นลายหินอ่อน ใครๆที่มีความรู้สึกว่าอยากเลือกง่ายๆแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีสไตล์ที่เราชอบแบบโดดเด่นเลยคือเราอยากเน้นว่าอยากได้เคาน์เตอร์ลายหินอ่อนอยากได้เคาน์เตอร์โทนขาวหรือบางคนบอกอยากได้เคาน์เตอร์แนวแบบหรูๆหน่อยติดไฟ LED ให้มันสวยๆหน่อยบอกเลยว่าในรุ่นนี้นะคะน่าจะตอบโจทย์ในการไปวางในจุดที่ลูกค้าตั้งโจทย์ในลักษณะประมาณนี้แต่ว่าข้อดีของ DM1023 มีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่ามันเขาเรียกว่าเราเตรียมรายละเอียดไม่เยอะถามว่าเตรียมรายละเอียดไม่เยอะคืออะไรอย่างบางคนนะคะจะต้องแบบเอ๊ะเราจะต้องมีบาร์สูงเราจะต้องตัว L พอตัว L แล้วเราจะหัน L ไปทางไหนดีในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็มีความรู้สึกว่าการเลือกหรือว่าเขาเรียกว่าการลงรายละเอียดในการสั่งเคาน์เตอร์ไปวางหน้าคลินิกเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าหุยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเราเลยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่าการต้องลงรายละเอียดเยอะๆแบบนั้นแล้วเราอาจจะไม่มีผู้ช่วยเช่นในบางครั้งเราอาจจะไม่มี ทีมออกแบบอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่มี interior แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะปรึกษาใครแต่แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลคุณปรึกษายิ้มได้ถ้าคุณอยากได้เคาน์เตอร์ที่อาจจะมี detail เยอะหน่อยมีตัว L มีบาร์สูงซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าต่อให้สามารถปรึกษายิ้มได้แต่เราก็อยากจะแบบง่ายๆอ่ะเพราะเราก็ไม่อยากจะไปวัดพื้นที่หรือระวังในเรื่องของมุมของการทำงานเยอะแยะตัวนี้นะคะตอบโจทย์มากๆนะคะเพราะว่าในเรื่องของการวัดขนาดก็แค่วัดมาว่าในมุมที่เราอยากจะวางเคาน์เตอร์ต้อนรับเนี่ยมันวางโต๊ะได้ยาวเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้มี detail เยอะว่าเอ๊ะมันมีบาร์สูงมันมีตัว L ให้เราต้องระวังแต่พอเราไม่จำเป็นที่จะต้องลงรายละเอียดเยอะ เขาเรียกว่า DM1023 มันกลับทำความสวยงามได้อย่างในภาพรวมที่คุณผู้ชมเห็นอย่างตัวนี้ค่ะความยาวอยู่ที่150 เซนเราจะเห็นว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่นั่งประมาณ1คน150 เซนก็เป็นโต๊ะทำงานที่ไม่ได้เล็กเกินไปยังรู้สึกว่าภูมิฐานน่าเชื่อถืออยู่นะคะถ้าเกิดว่าใครพื้นที่เล็กๆจริงๆเนี่ย150 ก็ยังทำรุ่นนี้ได้สวยลวดลายด้านหน้าเห็นไหมคะว่าก็ยังสมส่วนอยู่และเสน่ห์ของตัว DM1023 นะคะนอกจากตัวลายหินอ่อนแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าการซ่อนไฟ LED ก็เหมือนเคาน์เตอร์หลายๆรุ่นที่เรามีลวดลายแล้วเราก็ซ่อนไฟแต่ว่าตัวนี้นะคะเขามีลายด้านข้างด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าการตกแต่งไฟ LED ของเราเนี่ยจะมีลายต่อเนื่องไปข้างๆด้วยเห็นไหมคะอย่างที่เราเห็นเนาะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีลูกเล่นมีความสวยงามสมมุติว่าหน้างานจริงๆเนี่ยลวดลายมันอยู่ด้านนี้เนาะยิ้มก็แนะนำว่าเวลาที่ถ้าเกิดว่าเวลาลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยก็ลองดูว่าตัวเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะชิดทางด้านนี้หรือว่าด้านนี้นั่นเองนะคะถ้าเราให้ลวดลายเล่นตัวซ่อนไฟเอียงมาทางด้านนี้ก็แนะนำว่าคุณก็ควรจะต้องวางเคาน์เตอร์ชิดผนังด้านนี้นั่นเองมันจะได้เอาลายที่สวยๆเนี่ยเอาไว้โชว์ด้านที่คนมองเห็นเดินผ่านไปผ่านมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยนอกจากที่ เลือกขนาดเลือกลายหินอ่อนเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อาจจะเพิ่มลงรายละเอียดลงไปอีกนิดหน่อยเพื่อเวลาที่เรานำไปวางแล้วจะได้มีความสวยงามนั่นเอง แต่พอมาถึงตรงนี้หลายคนบอกหุ้ย1023น่าสนใจขอเข้าเว็บแป๊บนึงนะ DM 1023เอ๊ะทำไมหน้าเว็บมันดูยาวกว่านี้หรือเปล่าหรืออะไรตัวจริงๆนะคะถ้าตรงตามรุ่นที่อยู่หน้าเว็บไซต์นะคะจะมีขนาดยาว180เซนนั่นเองนะคะตัว DM 1023เนี่ยถ้ายาว180เซนจะเห็นว่าอาจจะมีฝั่งก็ยังมีลวดลายด้านข้างเห็นไหมคะมีลวดลายด้านข้างแล้วก็ด้านในเนี่ยเราทำฟังก์ชันให้นั่งทำงานได้2ท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในความยาว180กับการนั่งทำงานสำหรับเจ้าหน้าที่2คนสำหรับยิ้มคือประหยัดพื้นที่มากๆลองคิดถึงค่าเฉลี่ยดูยาว180หั่นครึ่งคือเราใช้พื้นที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ต่อคนเนี่ยไม่ถึง1เมตรแต่สามารถนั่งทำงานได้แยกโซนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีลิ้นชักเก็บของมีการแบ่งโซนนั่งทำงานเว้นระยะนะคะหน้าที่ใครหน้าที่มันโซนใครโซนมันเพราะฉะนั้นนะคะความยาว180เป็นความยาวเริ่มต้นที่เหมาะสมที่จะนั่งทำงาน2คนก็ฟังก์ชันประมาณนี้แต่ด้านในนะคะเรื่องของฟังก์ชันถ้าเรามีความรู้สึกว่าก็อยากได้ยาวประมาณนี้แต่ฟังก์ชันขอเปลี่ยนได้ไหมอยากจะย้ายลิ้นชักอยากจะเพิ่มบางคนจำเป็นต้องอยากได้รางเลื่อนวางแผ่นคีย์บอร์ดเนาะอย่างเงี้ยเพื่อพิมพ์คอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งได้นะคะตรงนั้นเราปรับเราอะไรได้ทั้งหมดแต่ว่าชุดนี้ด้วยความที่ลูกค้ามีพื้นที่จำกัดก็เลยมีความรู้สึกอยากสั่งความยาวแค่150เนี่ยค่ะพอทำออกมามันก็สมส่วนแล้วก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะทีนี้นอกจากในเรื่องของฟังก์ชันด้านในความยาวที่เราเลือกได้แล้วต่างๆนานานะคะลายหินอ่อนที่ลูกค้าเห็นนะคะที่เห็นสวยๆแบบนี้แน่นอนแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบลายเยอะๆบางคนอาจจะชอบลายเข้มๆบางคนอาจจะชอบลายที่แบบ ดูไม่ได้เอิกกระเริกมากนะมีความรู้สึกไม่ได้อยากให้มันดูเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเรามีลวดลายให้เลือกเยอะพอสมควรนะคะสำหรับลายหินอ่อนอันนี้ยกตัวอย่างก็จะมีประมาณ6ลายถ้าเป็นโทนขาวนะคะถ้าเกิดบางหน้างานรู้สึกว่าเราอยากได้เป็นโทนน้ำตาลเข้มดำหรืออะไรเงี้ยก็ลองทักมาแต่ว่าวันนี้ยิ้มพามาให้ชมเนี่ยมีทั้งหมด6ลาย6ลายนี้ถ้าให้คุณผู้ชมเดาว่าตัวที่ยิ้มนั่งทำงานอยู่นั่งพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นรหัสอะไรพอจะเทียบเคียงนึกออกไหมคะ ติ๊กตัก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  ยังไม่มีคนตอบเลยนะคะ <laughs> อ่ะไอตัวนี้นะคะจะเป็นมุมนี้ก็ดีตัวนี้นะคะจะเป็นลาย617นั่นเองนะคะก็ต้องบอกตรงว่า617เนี่ยมันจะเป็นลายหินอ่อนที่มันจะมีความละเอียดและมีความสม่ำเสมอของลวดลายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเคาน์เตอร์หรือว่าจุดที่เราจะใช้ลายหินอ่อนเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากแบบเล็กอาทิเช่นอย่างลูกค้าบางคนเนี่ยเลือกเอาไปทำหน้าลิ้นชักที่ทำตู้เก็บเวชระเบียนตู้เก็บของหน้าลิ้นชักแน่นอนมันจะไม่ได้เป็นผืนใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นมันจะไม่ได้กว้างๆใครที่เราแต่เราอยากเลือกใช้ลายหินอ่อนยิ้มมันจะแนะนำ617เพราะลายมันค่อนข้างละเอียดมันเหมือนแบบ สมมุติว่า เนี่ยคือบริเวณที่เราจะใช้ลายหินอ่อน สมมุติบริเวณมันไม่ได้ใหญ่มากนัก มันเป็นบริเวณเล็กๆ ถ้าเราเลือกลายที่ไม่ได้ละเอียดบางทีตัดไปที่แผ่นไม้แผ่นใหญ่ๆ ตรงนี้อาจจะมองแทบไม่ค่อยเห็นลายหินอ่อน เพราะมันเป็นลายใหญ่ๆที่มันพาดผ่าน แต่อย่าง 617 อ่ะมันจะละเอียด คือในแบบเอานิ้วจิ้มไปตรงไหนตรงนั้นก็เจอลวดลายของหินอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว 617 มันก็เหมือนเป็นลายที่ ใช้กับพื้นที่ใหญ่ๆ เคาน์เตอร์ตัวใหญ่ๆ ก็สวยเล็กๆ เราก็ยังมีความรู้สึกว่าลวดลายมันสมมาตร แต่ถ้าใครมีความแบบไม่ได้กังวลตรงนั้นคุณยิ้ม พอตั้งใจจะสั่งเคาน์เตอร์ใหญ่ๆ อยากจะยาวๆเลยอะไรเงี้ย คุณเลือกลายอื่นๆได้เลยนะคะ อย่างบางคนชอบลายเข้มๆเนี่ย 620 ก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะมันจะเป็นริ้วสีค่อนข้างเข้มๆดำๆ มันจะมีความรู้สึกแบบโอ้โคตรหินอ่อนเลยอะไรเงี้ย คือแบบ strong มากทางด้านความ marble นะคะ เราเลือกได้แต่ละลายมันก็มีเสน่ห์มีอะไรที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าถามยิ้มถ้าพื้นที่หรือว่าไซส์ที่เราจะเลือกใช้ลายหินอ่อน ไม่ได้ใหญ่มากนัก 617 เป็นลายที่ต้องบอกตรงๆว่ามัน play safe มากๆ มันแบบมันไม่ได้ดูแบบ เฮ้อด้วยความมันเล็กเนาะมุมนี้มองมาไม่เห็นอะไรเลยมีริ้วดำๆพาดมาอยู่เส้นเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้า 617 มันก็จะค่อนข้างละเอียดมองเห็นลายหินอ่อนอย่างละเอียดทั่วทุกบริเวณที่มันเป็น area ตรงนั้นที่เราตั้งใจใช้ไม้ลวดลายหินอ่อนนั่นเองนะอันนี้ก็แอบแถมเทคนิคในการเลือกลายหินอ่อนอย่างบางคนแบบ เฮ้ยฉันชอบ 620 แล้วฉันชอบความแบบตะโกนฉันชอบแบบริ้วแต่พอมาอยู่ในจุดเล็กๆอาจจะพาเขาเรียกว่าผ่านมาแค่ริ้วเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกก็ปรึกษายิ้มได้นะคะเวลาที่คุณสนใจนั่นเองและตรงนี้ในเรื่องของฟังก์ชันด้านในยิ้มอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่สิ่งที่จะบอกก็คือว่า DM-1023 นะคะเป็นเคาน์เตอร์ที่เวลาทำขนาด150 เซนก็สวยลวดลายข้างหน้าสมส่วนทำขนาด180 เซนเมื่อสักครู่ก็ดี และทำยาวไปถึง4 เมตรอะไรอย่างเงี้ยทำมาทั้งหมดแล้วนะคะสามารถสั่งได้ลวดลายด้านหน้านะคะจะเล็กจะใหญ่จะสอดคล้องไปตามไซส์ของตัวเคาน์เตอร์นั่นเองนะคะที่คุณสั่งนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะเคาน์เตอร์ตัวนี้จุดเด่นก็คือคุณจะเลือกความยาวเท่าไหร่ก็ได้ลวดลายมันจะเขาเรียกว่าเหมือนแบบโตตามตัวเดี๋ยวมันก็จะยาวไปตามความสมมาตรของตัวเคาน์เตอร์ลวดลายหินอ่อนคุณก็สามารถเลือกได้ฟังก์ชันข้างในอยากจะให้ทีมงานให้แพทย์ให้หมอให้พยาบาลให้แบบพนักงานต้อนรับของเรานั่งกันทำงานกันแบบไหนต้องมีที่วางคีย์บอร์ดไหมหรือจะเอาเป็นลิ้นชักทั้งหมดต้องมีลิ้นชักมาคั่นตรงกลางแบ่งระยะการนั่งทำงานตรงนั้นเราก็ลงรายละเอียดได้ทั้งหมดนะคะและนี่คือเสน่ห์ของ DM-1023 จริงๆที่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนในการเลือกมันไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะหรือต้องมีความรู้การตกแต่งมันไม่จำเป็นต้องแบบ เป็นคนที่แบบมีจินตนาการมีมโนภาพเยอะ แค่เราพอจะรู้ว่าตรง area ของเราอยากได้เคาน์เตอร์ยาวสัก 2 เมตร ตัวเนี้ยก็คุยกันง่ายๆแค่นั้นเองแล้วเราก็มาเลือกลายหินอ่อนกัน เพราะฟังก์ชันข้างในบางครั้งลูกค้าไม่จำเป็นต้องเลือกนะคะ เรามีเสนอให้ เรามี choice ให้คุณเลือก คุณจะเอาแบบไหนดีคะ แบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 แบบ 4 เรามีไอเดียรอคุณไว้เรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ตอนนี้ยิ้มนั่งอยู่แล้วก็มุมกล้องนี้ดีมากเลย คุณผู้ชมจะเห็นว่ายิ้มนั่งคุยด้วยเขาเรียกว่าลักษณะเหมือนการนั่งทำงานจริง ๆ ระดับของตัวโต๊ะนะคะ จะสูงอยู่ที่ 75 เซน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันอยู่ในระดับที่เหมาะกับการคุยการ consult ได้เป็นอย่างดี ถ้าเราไม่คุยไม่ consult ก็เป็นระดับที่เป็นยังไงคะ เราสามารถนั่งเป็น reception ต้อนรับเนี่ยคนเดินผ่านไปผ่านมาเรามองเห็น คนผ่านเข้ามาก็เห็นเราด้วยเห็นไหมคะ เห็นนะคะโอเคเดี๋ยวยิ้มจะขออนุญาตนะคะ ขยับมาตรงโซนที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ จะเห็นว่ามันก็ยังมองเห็นกันเนาะยังอยู่ในระดับที่แบบเฮ้ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเรายังอยู่ในระดับแบบนี้ได้ แต่เราก็นั่งทำงานได้ หาข้อมูลดูคิวงานต่างๆ ดูข้อมูลต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวก และฟังก์ชันด้านในก็สอดคล้องไปกับสิ่งที่คุณจะใช้นั่นเอง วันนี้ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าต้องการเคาน์เตอร์ที่มันสั่งง่าย แต่ดูสวยแล้วเราก็มีโจทย์ในเรื่องของความหรูหรา อยากได้ไฟ LED แบบไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยฉันต้องมีอยากได้ลายหินอ่อน เพราะมีความรู้สึกว่าได้ทั้งความหรูหราแล้วก็ความหมายก็ดีนะคะ แบบหินนะเนาะมั่นคง strong อะไรอย่างเงี้ยตัว DM 1023 น่าจะตอบโจทย์อยู่ในคลินิกความงามก็ดี เวชกรรมก็ดี คลินิกเด็กจริงๆก็ใช้ได้ คลินิกน้องหมาน้องแมวใช้ได้ทั้งหมด แล้วก็วัสดุที่เรามาใช้ทำนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่าย ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของการดูแลสั่งก็ง่ายดูแลก็ง่ายที่สำคัญส่งได้ทั่วประเทศ และไปถึงก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลย เอาไปถึงก็ไปวางในจุดที่เราจะใช้งานได้เลย ไฟ LED เดินเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พอถึงเวลาที่คุณจะใช้แค่เอาปลั๊กตัวผู้เสียบเข้าไฟบ้าน บ้านเรานะคะ บ้านเรา <laughs> เสียบเข้าไฟบ้าน แล้วที่ตัวเคาน์เตอร์จะมีสวิตช์เปิดปิดไฟ เดี๋ยวยิ้มลองทดลองการเปิดปิดให้ดู นี่ อันนี้เวลาเราปิดไฟ เห็นไหมคะเดี๋ยวยิ้มปิดให้ดูอีกทีนึง เวลาที่เราปิดไฟเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเคาน์เตอร์มันก็จะเป็นโทนขาวๆ เป็นเคาน์เตอร์ clean clean ตัวหนึ่งนี่แหละที่สวยอยู่แล้ว แต่ถ้าเรานะคะพอจะมีไฟฟ้าใช้เห็นไหมคะ มันก็ดูดีขึ้นมาทันทีสามารถที่จะเปิดแล้วก็ทำให้ตัวเคาน์เตอร์มันดูแบบโดดเด่นแล้วก็ pop up ขึ้นมานะคะ และทั้งหมดความสะดวกสบายและความสวยงามของ DM 1023 คุณหาได้ที่ My Doctormate นั่นเอง วันนี้หวังว่าการแนะนำเคาน์เตอร์ DM 1023 จะทำให้คนที่กำลังลังเลว่า เอ๊ะฉันอยากหรูฉันอยากมีไฟ LED ลายหินอ่อนฉันก็ชอบมันสั่งยากไหมนะคะ ยิ้มเชื่อว่าวันนี้ลูกค้าน่าจะได้ไอเดียแล้วว่าอ๋อมันสั่งไม่ยาก แล้วก็คำถามต่างๆนะคะ ที่เราเหมือนมีตัวแทนหมู่บ้านถามแทนเราแล้ว แล้ววันนี้คุณก็ได้คำตอบแล้วหวังว่าจะเข้าไปเลือกสินค้าในเว็บไซต์ด้วยความสนุกสนาน แล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่อง budget เราแคบๆๆไปให้คุณยิ้มเขาสรุปมาให้เราเลยก็ได้ เพราะเราเองเท่านั้นที่รู้ว่าในคลินิกเราในโรงพยาบาลเราต้องการใช้อะไรบ้าง และถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการให้ยิ้มช่วยรวบรวม budget ช่วยรวบรวมดีไซน์งานต่างๆ ก็ทักเข้ามาในช่องทางแชทได้เลยนะคะ มีทั้งยิ้มแล้วก็ทีมงานนะคะ เราตอบคำถามแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกคลินิกที่อยู่ทั่วประเทศไทยเลยสินค้าไปเป็นตัวแบบนี้ ไม่มีอะไรให้คุณจะต้องยุ่งยากอีกต่อไป การเปิดคลินิกจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณมาเจอยิ้มที่ My Dr. Mate ค่ะ My Dr. Mate
เพื่อนหมอเปิดคลินิก
สวัสดีค่ะ